นะครับ พี่เตือนใจก็ยิ้วยิ้ว ช่างเปก็ยิ้มเปิ้นๆ นะ เยอะไป เยอะไปสหายนะครับ มันลงมาหน่อยนึง 47 นะ 47 นะ ผมเดา ผมเดา ถ้าลาวบ่ย้อมผมนี่ ผมหงอกหมดแล้ว หอยทอดนั่นนะ จริงๆ จริงๆ เบิ่ง บางเทื่อลาวย้อมยังเห็นอยู่บางเส้นขาวๆ อยู่เนี่ย นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ช่างเป สวัสดี PC07 สายฟังโทษครับ รุ่นหน้าเลยนะ หอยนะครับ <laughs> เรียกหน้าเลยเนาะ เรียกหน้าเลยนะครับผม 57 ถามแล้ว ไอซีว่า <laughs> โอ้ โอเค โอเค 57 นะ พี่ดา 57 ยังบ่แก่ ยังบ่แก่นะครับผม ยังบ่แก่ ลาวยังแข็งแรง มื้อนั้นลาวเต้นโชว์แอวลั่น ขึ้นไลฟ์บ่ได้นะ ลาวว่าโชว์แอวยังหนุ่ม เพิ่นว่า โชว์ไปโชว์มาแอวลั่น บ่ได้ไลฟ์สดหลายมื้อได้พี่ดามันครับ สวัสดีครับ คุณแม่จำลอง บุญศรีนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณแม่จำลองนะครับ ไปด้วยกันเด้อ <laughs> มาเลยไปด้วยกัน <laughs> ว่าแต่มาอยู่ไปด้วยกันแล้วคุณแม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ นะครับ <laughs> พี่ก็หัว แม่จำลองก็หัวนะครับ พี่ก็หัวนะผม แม่จำลองสวัสดีจ้า จากพี่เตือนใจนะครับ หอตะกาสวัสดีค่ะ ยายจำลองคนงาม ฮิวฮิว <laughs> แม่น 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 ถืกแล้วผมบอก หอยทอดถืกบ่อายุเจ้านั่นนะ โอ้ย เบิ่งทรงผมก็ฮู้ บ่ต้องเบิ่งยาก ถ้าบ่ย้อมนี่ขาวทุกคนแหละ อยู่ในนี่นะ ยกเว้นอ้ายสี อ้ายสีบ่ขาว <laughs> อ้ายสีบ่ขาว อ้ายสียังหนุ่มอยู่ อ้ายสีนะครับเนี่ย เว้าหยังกันคะ <laughs> เว้าเรื่องหอย <laughs> เว้าเรื่องหอยนะครับ สวัสดีพ่อน้องบอส จากอ้ายสีนะครับผม พี่ติงก็ลืมส่งแว่นมาให้แล้วเด้บัดนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย มืดแล้วบัดนี้ อ้าว แอวลั่น จริงๆ พี่ดาแอวลั่นมื้อนั้น เห็นบ่ ช่วงลาวแต่งหน้าเห็นหนวดแมวเนาะ พี่ดาบอกว่า เสงจะแต่งหน้า แต่งหน้า ผมบ่แต่ง ลาวก็ไปแต่งเอง คอนเทนต์ลาวเนาะ ลาวก็แต่งเอง แล้วก็ไปฟ้อน เอาหน้ากากไปใส่ แล้วก็ฟ้อนบัดนี้ เต้นรำบัดนี้ อ้าว มื้อหน้าว่า เจ็บแอวบ่ค่อยสำบาย แล้วฟ้อนหลายมื้อเนาะ สองมื้อลาวเต้นนั่นนะ ผมเห็นอยู่ <coughs> แอวลาวลั่นนะครับ บ่เชื่อก็ลองถามเบิ่ง ลาวอยู่นี่นะ พี่ดาแม่นบ่พี่ดา <laughs> บ่ยอมลงมา ไฟสองช่อง หอยทอด มาเห็นนั่นแล้ว <laughs> ไฟสองช่อง หอยมาละ <laughs> ไม่เกิน 50 อายุนะ สหายว่าบ่ให้เกิน 50 เด้อ ถ้าว่าผู้ชายเลือกผู้หญิงอายุแก่นี่บ่ปรารถนา แต่ผู้หญิงอยากได้ผู้ชายอายุแก่ ผู้ชายอยากได้แฟนอายุน้อย ตรงกันข้าม ตรงกันข้าม <laughs> อ้ายสีว่า ยอม <laughs> ยอมทุกเรื่อง <laughs> แบ่งให้แน่ แบ่งให้แน่ พ่อบอลว่า แบ่งให้แน่เด้อนะครับ หอยโสดเด้อ หอยโสดเด้อ แม่นบ่เนาะ หอยโสดนี่ อยากจับเบิ่งอยู่ ว่าหอยโสดนี่ ย่านมีไข่อยู่ดอกยามนี่นะ หอยจำศีลในหมู่บ้าน เพื่อนผมเอามาให้อยู่ในหนอง หอยจำศีลมีแต่ไข่ มันน่าจะโสดแล้วน่ะเนาะ <laughs> สหายฝั่งธนก็หัว โสดลูกสามเปล่า <laughs> ปานตาเห็นแต่เนาะ เจ้าก็ได้ โสดลูกสามนะ โอ้ย บ่แม่นว่าเห็นซะบ่นี่ ถ้าแม่นซื้อหวยถืกเลยแหละนี่นะครับ หอยโสด โสดบ่ หอยโสด หอยโสด หอยโสดบ่ หอยโสดบ่ ช่างเปว่า <coughs> สิโสดหรือบ่โสดก็บ่ฮู้ล่ะ พิสูจน์เอา โสดแต่บ่สดนะ โสดแต่บ่สด แม่นบ่ แม่นบ่ โสดแต่บ่สด <laughs> โสดอยู่แต่บ่โสดนะ ยังไม่ถึงหลักห้า โอ้ ถือว่าใกล้เนาะ ใกล้แล้วนะ บ่ถึงก็ใกล้แล้วนะครับ คุณแม่หวัดดีจ้า จากพี่เตือนใจนะ พอถึง พอน้องบอล น้องไม่โสด อ้าว นะครับ ฮอตทอดมานะครับ อยู่แค่ดอนเมืองหลักสี่ สายฝั่งธนนะ โอ้ <coughs> อยู่ดอนเมืองหลักสี่ ขอบคุณนะครับผม นะครับผม พี่เตือนใจกะหัว หัวอีหยังเนาะบัดนี้ น้องแบงค์ น้องแบงค์ สวัสดีครับ น้องแบงค์ <coughs> มืดแล้ว มืดแล้ว <laughs> พี่บ่าวเส็ง เริ่ม 11 ครับ น้องแบงค์ สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ